ไปกันที่ชาวอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายกันบ้างค่ะก็ได้มีการร่วมรำวงบวงสรวงนะคะบวงสรวงพญานาคในงานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกค่ะซึ่งอำเภอรัตนวาปีเป็นอำเภอที่เกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคมากที่สุดในจังหวัดหนองคายค่ะ นางสาวสิริมาวัฒโนรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกค่ะซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอรัตนวาปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเป็นอำเภอที่เกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด มากที่สุดของจังหวัดหนองคายนะคะซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะโดยกิจกรรมมีการจัดการแสดงเรือไฟ แอล อี ดี ชุดมหัศจรรย์นาคารัตนบุรีมีการประกวดเทพบุตรเทพดาเทพยดาเทพธิดาพญานาคโลกค่ะมีการประกวดกระทงบูชาพญานาคการวิ่งตามรอยปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคและการรำบวงสรวงบูชาพญานาคค่ะมีนางรำเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คนด้วยกันค่ะด้านนายธงชัยบุตรวงศ์นายอำเภอรัตนวาปีบอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้เพื่อที่จะส่งเสริมยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวแบบมั่นคงยั่งยืนตามนโยบายรัฐบาลค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการท่องเที่ยวส่งเสริมการตลาดประชาสัมพันธ์ในระดับจังหวัดและภูมิภาคให้มีความโดดเด่นทางด้านศักยภาพและวิถีชีวิตเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายค่ะ